น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบเพาะกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าเมนูวันนี้เสนอยำปูอัดวุ้นเส้นค่ะพี่น้องจ้าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะปูอัดค่ะ หั่นแล้วก็ลวกนะคะวุ้นเส้นก็ลวกค่ะแม่น้องวุ้นจะใส่หมูยอด้วยนะคะเพราะว่ามันมีติดตู้เย็นลวกไว้นะคะมะเขือเทศมะนาว ขึ้นช่ายพริกกระเทียมปั่นค่ะหอมใหญ่เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสน้ำตาลรสดีน้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะยำปูอัดวุ้นเส้นค่ะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้ามาค่ะลงมือทำกันเลยนะคะอันดับแรกเราสิปรุงน้ำยำก่อนเด้อค่ะพริกกระเทียมที่ปั่นไว้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ รสดีนิดนึงค่ะ สูตรแมงบุญด้วยจ้ะแล้วก็น้ำตาลประมาณ สองช้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวสดนะคะ ทำกับข้าวแม่น้องวุ้นชอบใส่มะนาวสดด้วยค่ะมันหอม เปรี้ยวๆเลยพี่น้อง น้ำดีขนาด นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคนน้ำยำให้เข้ากันค่ะให้น้ำตาลมันละลายนะคะพี่น้อง แม่น้องวุ้นสิมักหวานนำเปรี้ยวตามเด้อพี่น้อง คนเข้ากันเข้ากับซิมเบิ่งรสชาติค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่วัตถุดิบของเราลงไปเลยค่ะที่เราลวกไปนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ามาค่ะ ใส่เส้นนะคะก่อน ตัดอยู่ด้วยพี่น้องมันเป็นยาวเลยค่ะ เส้นแล้วก็ หมูยอค่ะ หมูยอก็แท่งหนึ่งนะคะปูอัดค่ะ มะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่จ้ะ แล้วก็ ขึ้นช่ายค่ะ วันนี้เขาก็สิคนพี่น้องจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ นี่ค่ะคลุกเคล้าของแม่นุ้นใส่ถุงมือสองชั้นเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะมันจะสิเข้ากันดี คนทุกอย่างจนเข้ากันกับซิมเบิ่งรสชาติพี่น้อง แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเอาทัพพีมาไขว้เข้ากันพี่น้องจ้า เราก็จะได้ใช้มือซาวเส้นให้มันแยกออกจากกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ คนคลุกเข้าจนเข้ากันดีก็ซิมเบิ่งรสชาติค่ะพี่น้องจ้าถ้าแซ่บก็โอเคเลยถ้าว่าถ้าขาดเหลือหยังเข้ากับเติมได้ นี่ค่ะ มันก็จะเข้ากันดีแบบนี้ โอเคแล้วค่ะ ซิมค่ะพี่น้องบาทนี่ โอเคค่ะแม่นุ่นได้ซิมเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะแซ่บแล้วขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิจัดจานขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า มาค่ะ เตรียมถาดมาแล้วเราก็จะเทยำขึ้นเสิร์ฟเลยนะคะผักแม่นุ่นก็มีอยู่เด้อค่ะ เป็นสลัดคอสไอ้ baby cos เนาะค่ะเนาะเทเลยจ้า เทเลยพี่น้อง ยำวุ้นเส้นปูอัดค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับยำวุ้นเส้นปูอัดของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ